เยี่ยมใส่ปอกคอเลยค่ะ
Larbpoop ครับ 안녕하세요
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Larbpoop Channel
เย้
comeback ใหม่อีกรอบกับ part สุดท้ายของซีรีส์แปลรักฉันแล้วทุกคน ใช่
เศร้าเศร้าเหมือนกันเนาะมันจะจบแล้ว
หมายถึงเรื่องเข้าเหรอ
ไม่ใช่มันจะจบแล้วไม่ใช่
อ๋อ
มันจะจบแล้วไงเราก็กลัวว่าเออเราจะแบบได้เห็นบิวกิ้นกับพีพีเล่นคู่กันอีกไหมอะไรอย่างงี้
อืมก็คือเลิกกันไปแล้วทุกคน
คนเลิกกันไปแล้วแล้วก็เหมือนจะเรียนจบแล้วเหมือน
อืม
teaser บอกว่าอาจจะได้ย้อนกลับมาเจอกันอีกแต่สิ่งที่พีคคือนาดาวอ่ะไม่ไม่ปล่อยให้แฟนคลับอ่ะพักจิตใจเลย
ใช่ จริง
อยู่ดีก็ปล่อยเพลงของเวอร์ชันบิวกิ้นออกมาแต่ใน
ตูม
เอ็ม วี เราก็คิดอยู่เว้ยว่าเต๋มันร้องให้ใครวะมันร้องให้ใครใครหลอกมันเหรอเอ้าสรุปพอไปกลาง
เพลงเพลงชื่อ
เอ็ม วี ทุ่มขวดโหลเหล้าบวยจ้า
ทุ่มขวดโหลแล้วบวย ปังมากพี่จ๋าย
โกรธพี่โกรธกว่าวันที่ดูเนี่ย พอเช้ามาแล้วแบบ เฮีย แต่ในทวิตเตอร์คือแบบแรงมากแต่ก็เออทุกคนยังดีนะแบบแยกได้ระหว่างเต๋กับบิวกินนะด่าแค่เต๋นะแต่ไม่ได้ด่าบิวกินนะอะไรอย่างนี้ซึ่งสิ่งที่น่าเสียดายของของวันนี้ก็คือมันจะเป็นตอนสุดท้ายแล้ว
บิวกิน อืม ใช่ตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้
อืม เออปรับรู้สึกไงบ้างเนี่ย
สนุกสนุกอยู่แล้ว
สนุกไหม อืม
professional
โอ้ยเต๋จะได้เป็นซูเปอร์สตาร์แล้วนะ
พี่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 มาแล้ว
เต๋จะได้เป็นซูเปอร์สตาร์แล้วทุกคน่
ใช final ของเตเหรอ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ก็คือเครื่องดื่มบำรุง
ของน้อง
โอเอ๋ว
สมองครับ ครับผมก็คือ
เก่ง
flash card ครับ ศัพท์ภาษาอังกฤษที่ทั้งง่าย
ทุกคนจำ flashcard ได้ไหมตอนสอบ admission เอามาให้โอเอลหมดเลย
อาจารย์เห็นที่คุณ present วันนี้อาจารย์ไม่แปลก
อ๋อ
เออ
ใจนะ แล้วถ้าเพื่อนอาจารย์สนใจให้คุณไปทำงานด้วย
อู้
สนใจครับอาจารย์สนใจสิครับ
ได้งานต่อเลย
ปัง
จบสักที ใครปลูกมึงแน่
อันนี้เขามาร์กหน้าทาทาครีมตลอดเวลา
มาก
มือแข็งหมดแล้วเนี่ย แต่ก็ชนะไง เออ จริง ต้องขอบคุณ
มองบอล
ทุกคนเห็นหน้าว่าเอ๋วเมื่อกี้ป่ะ
โอ้ย
เรียกกันอีแล้วนะ
กูเนี่ยเครียดแล้ว
โอ้
ก็ยังเนาะ
ก็จุกอยู่
ชิลแล้ว
แหม มองตาแป๋วเลยนะ โอ้รำคาญรำคาญรำคา
เห็นป่ะสุดท้ายก็เหมือนภูมิใจที่แบบเตะมันทำตามความฝันได้อ่ะ
ญ
อืม
ผมมือให้เลยสักไปแล้วเนาะ
<laughs> ลบไม่ได้เนาะลบยาก
หลักฐานความคลั่งรักอะ เก็บไว้เตือนตัวเอง
<laughs> หลักฐานความข้างรักอะ
เอ้า
พี่ไหน
ตีกันตีกัน
ถ้าไอ้สองคนนั้นเลิกกันนะดุยแมงอะดุยปักไม่เอากูจะดุยปักมึงอะดุยแมง
ไม่เอาอ่ะ ด่ากู มึงอะดูแมงกูดูปัก
คุณพี่ชายเต๋เขาจะแต่งงานแล้วนะ
อ๋อ
เขาจะมาจัดงานที่รีสอร์ทบ้านเรา
ก็ยังไปจัดที่บ้านโอเอ๋วเนาะ พี่ท็อปก็ความฝันเตะเนาะที่แบบว่าอืมเหมือนอยากแบบปุ๊บเพลงใหม่ป่ะเราจะเห่ากันได้ป่ะวันนี้ <laughs> เราจะมาไหม
เฮ้ยแต่มันไม่มีรูปเตะแล้ว
หนึ่ง
แน่นอน
ยังคิดที่สุดไม่ออกอีกเหรอ
อ๋อแต่ยังไม่จบ
เอาพี่ท็อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีอาลี่อ่ะ ลูกค้ามาให้ทำ thesis ไปด้วยทำงานไปด้วย นึกถึงตอนกูทำแล้วเหนื่อยชิบหาย ก็ถ้ามึงยังรู้สึกว่าขาดอะไรอยู่แปลว่ามึงยังไม่ได้ทุกอย่างตามที่มึงฝันไว้
อืม
นี่ไง
ฝากดูแลคุณเต๋ด้วยนะ เดี๋ยวฉันต้องไป
<laughs> ใน teaser เลย ยังไง
ขนลุกอีกแล้วอะอะไรวะเนี่ยวันนี้ขนลุก
พี่
อ้า
มันปิมปิมอ่ะ มันแบบรู้สึกดีแบบบอกไม่ถูก
เย้จบแล้วนะครับตอนแรกตอนนี้เป็นพักเบรกโฆษณาอยู่นะครับ
feel good มาก ได้กลับมาเจอกัน
เหมือน week ที่แล้วมันเส้นเรื่องหนักใช่ปะ
อืม
แล้วพอมาอาทิตย์นี้มันมันเป็นบทสรุปของแต่ละคนว่าเออเรียนจบแล้วอะไรยังไงเอาจริงถ้าแบบมันต่อกันเลยอะทั้งสอง อี พี อะน่าจะปรับอารมณ์ไม่ทันเออเหมือนให้คนได้พักเบรกไปก่อน
อืม
feel มันจะขึ้นลงเนาะเป็นแบบ
ใช่
อารมณ์แบบไบโพล่านิดๆโอเคไปกันต่อนะครับ
กลับมาแล้ว
พี่ครีเอทีฟเขาอยากสัมภาษณ์กูอะ
คิดถึง
ก็เลยมาเข้ามาเลย เป็นไงบ้างอะสบายดีปะ
น้องเต๋ค่ะ
เออ
ห้องประชุมเสร็จแล้วค่ะ
โดนขัด
เดี๋ยวยังไงเชิญด้านนี้เลย
อาทิตย์หน้าเนี่ยน้องเตะค่อนข้างเต็มเลยแต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปอ่ะเดี๋ยวพี่ดูให้ดีกว่าไหมครับ
มองหาโอเอ๋ว
พี่ชมพู่กลับเลยอะพี่เดี๋ยวผมว่าจะทำธุระแถวนี้นิดหน่อยสวัสดีครับ
อืมนั่งดิ นี่คุยงานเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วพอดีพี่ผู้จัดการเขาต้องไปธุระต่อกูก็เลยต้องเรียกรถกลับเองนี่ก็เลยมาขอนั่งรอรถด้วย
จริง จริงมือมือให้เขากลับไปก่อนใช่ปะโป๊ะปะโป๊ะปะ
โอ้ยไม่รู้
อ๋อนี่มึงทำงานเป็น planner เหรอมันคืออะไรวะ
เอาโจทย์จากลูกค้ามาวางกลยุทธ์ทางการสื่อสาร กูดูซีรีส์ที่มึงเล่นนะ
แฟนคลับกูอะ
ไม่ได้เป็นแฟนคลับซะหน่อย
แล้วเป็นไร
เป็น
แฟนเก่า
<laughs> พี่
แต่พอมาเขียนบทเองแม่งงงสัส
เขียนเรื่องตัวเองดิ ง่ายๆอ่ะ ก็ทำแบบพี่ใจไง
เออยังไงเนี่ย
แหม
เฮ้ย
ไม่โอ้พูดไม่ได้คิดอะไรไงแล้วแบบพอมันอืม
อืม
ว่ามุมนี้ก็น่าสนใจ ให้ตัวละครเป็นคนขี้เก๊กอยากได้ความสนใจ การความใส่ใจอะไรเงี้ย
เฮ้ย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 หลอกด่ากูเหรอ
หรือว่าเรื่องตู้ตี้ไหมหมาที่แบบห่วงเจ้าของมากๆแบบ
จำได้หมดเลยจำแบบเรื่อง detail ของเตอะไรเงี้ย
โคตรซึ้งอ่ะ
อืมมันก็เลยแบบสะอึกนะ
งานจัดที่รีสอร์ทบ้านมึงแล้วนี่มึงก็ควงแฟนไปเปิดตัวได้เลย
เอ๊ะมันยังไง
ไม่มีค่ะ
ก็ถ้ากูหาแฟนทันอ่ะกูก็จะพาไปเปิดตัว
เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ
แอลลี่เนี่ยเขาก็เหมาะกับมึงนะ กูว่าคบกันไปก็น่าจะส่งเสริมในทางที่ดีนะงั้นเดี๋ยวกูเตรียมตัวไปประชุมกันนะ
เจอกัน
ดีนะพี่ แต่ว่ามันมันจะมีความรู้สึกที่ feel good ปนกับความเศร้า มันโหวงอ่ะ
อืม
คือ feel มันใช่เลยเหมือนกลับไปคุยกับแฟนเก่า
จากกันด้วยความที่แบบว่า ก็แย่แหละแต่ว่า
ก็ก็ได้อยู่
เหมือนต่าง ต่างเข้าใจกันแล้ว
อืม
เราชอบเราชอบความที่ โอเอ๋วดูติดตาม อะไรที่เป็นเต๋ดูแบบคอยดูซีรีส์ดูอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็ชื่นชมอ่ะในความสำเร็จของคนที่เขาเคยรักมาก่อน แล้วกลับมาเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนเอาจริงทั้งคู่อะต่างแบบมันรู้ใจกันอะจนแบบไม่สามารถหาใครมาแทนได้แล้ว
อืม
โอเอ๋วก็ไม่โฟกัสเรื่องความรัก
อืม
ส่วนเต๋ก็แบบขนาดไปคบกับแอแอลลี่เหรอที่แบบเป็นนางเอกที่เป็นคู่จิ้นอะก็ยังแบบหวั่นไหวอยู่ดีอะเหมือนโดนคนยุเต๋จะเป็นอะไรที่แบบ หวั่นไหวง่ายโดนคนยุโดนคนพูดนิดนึงก็จะไปแหละเออสุดท้ายนี่ก็คือข้อเสียของเต๋จริงๆแหละแล้วซึ่งสุดท้ายอ่ะคนที่เข้าใจเต๋มากที่สุดก็คือโอเอ๋วอยู่ดีหอนกันได้ไหมสำหรับคืนนี้
หอนคืออะไรพี่
คืนหมาหอนนะก็เป็นหมาไง ก็ อี พี ที่แล้วอ่ะแบบเหมือนเหมือนชาวทวิตเตอร์เขาบอกว่ายุให้เลิกกัน อย่าไปคบมันเลย
นี่ไงเลิกแล้ว
นี่ไงไม่ก็เลิกกันจริงแต่อาจจะเออก็ต้องมารอลุ้นนะว่าเขาจะ
อาจจะ
return หรือเปล่า ออกมาเหมือนเดิม
เป๊ะเขาบอกว่าดอกทานตะวันนะพี่โอเอ๋วอะจะเหมือนแบบสื่อถึงตัวเองอะ
อ๋อเหรอ
อืม
โทษของคนทรยศ คือต้องตายสถานเดียวเท่านั้น
ตอนเด็กเขาเคยเล่นเนี่ย ยูยีเคยเล่นเป็นหยงเจี้ยน
เจ้าไม่หลีกทางข้าก็จะเป็นต้องลง
อันนี้คือตอนพันหนึ่งตอนเด็ก
เอารางวัลออสการ์เลยปะล่ะ
ก็ดีนะ
โอ้
I would like to say
Thank you ขอบคุณครับ แล้วเรื่องที่กูอินที่สุดตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องมึงมั้ง ช่วงปีกว่าที่เราไม่เจอกันอะแต่พอกูบังเอิญไปเจอมึงวันนั้นอะแค่ไม่กี่นาทีที่เจอมึงอะเหมือนกูกลับไปตกหลุมรักมึงใหม่อีกครั้งเลย
ถ้ามึงรู้สึกจริงอะทำไมมึงยังไปรู้สึกกับคนอื่นได้อะแล้ววันนี้มึงมาขอให้กูเชื่อใจมึงเหรอ
แต่มึงเคยขอกูว่าจะหายไปไหนได้ไหมอะถ้าวันนี้กูขอมึงบ้างได้ปะอย่างน้อยเป็นเพื่อนห่างๆกันก็ยังดีอะ
ขอให้ละครมึงประสบความสำเร็จแล้วกัน
ทุกคน
ครับพูดอะไรไม่ได้เลย
ที่เมื่อกี้เกือบจะร้องไห้
อืมยังไงครับ
ตอนตอนที่เต๋เดินออกมาแล้วมาคุยตรงลานจอดรถใช่ไหม
อืม
แล้วมันจะมีซีนที่แบบโปสเตอร์กับเต๋กับโอเอ๋วอะยืนคู่กันแล้วเต๋บอกว่าแค่คุยกันไม่กี่นาทีอะ
อืมอืม
มันก็ไปตกหลุมรักอีกครั้งอะ
เออ
อันนั้นขนลุกเลย
จริง
แล้วคือแบบจะร้องไห้ พยายามที่จะขอคืนดี รู้สึกว่าเต๋พยายามนะแต่แบบ ตั้งใจ
อ้า
กูไม่รู้จะคุยกับใครอะ
เชียร์น้องขุน มีคนเชียร์ในทวิตเตอร์ว่าให้กลับมาคบกัน
ไอเต๋มันมาขอกูคืนดี
เอาจริงๆกูว่านะใจเราอ่ะมันเลือกไปแล้วไงว่าจะชอบคนแบบเนี้ยบางคู่นะกลับมามันก็ดีขึ้นนะเว้ย
ถ้ามึงอยากรู้ว่ากลับไปแล้วจะ work ไหม ก็ลองกลับไปเว้ยแต่ถ้ามึงไม่อยากรู้แล้วก็ไม่ต้องลองกลับไปคนที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวมึงได้ ก็คือตัวมึงเองไง
ตามนั้นครับทุกคน
โนซามิโอ้ ตอนแรกนึกว่าที่พี่บอกเขาอาจจะไม่กลับมาเดี๋ยวเพื่อนเก่าๆน่าจะมาหมดเลย นี่ไง เออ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 
น้องกาลเกตยังเรียนไม่จบเลย เนี่ย
เกลียดกาลเกต
โอ้โห ดูสินี่ เด็กๆโตมาหล่อกันหมดทุกคน
โอ้ย
มามา
มา
โอ้ยติดงานนะครับแม่
โอ้เสียดายจัง
เดี๋ยวตามมาแน่
ดีนะผู้กำกับคิดมาดีนะว่าฉากแบบ อี พี สุดท้ายทุกคนต้องกลับมารวมกันอะไรเงี้ยมันดูอบอุ่นดี
โกคุณช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่า ไปเจอกันได้ยังไงฮะ
ไหมสีทองเกลียด
แล้วทำไมถึงเลือกแต่งงานกับโนซึมิจัง
เราก็เลยรู้ว่านี่แหละคนเนี้ย ที่เราอยากตื่นมาเราก็เจอไปอีกทั้งชีวิต
โอ้ยตื่นเต้น
บางทีความรักมันอาจจะง่ายๆแค่นี้มั้งครับหลายๆครั้งเราก็ทะเลาะกัน
จะบอกนะ
เวลาที่ผมหันกลับไปมอง
พระเอกตัวจริงคือน้องบาสอะ
นี่คือคนที่ผมอยากจะอยู่ด้วยจนแก่
มาแล้ว ตามที่คิดไว้เลย คิดไว้แล้วว่าโอ้เอ๋วอะต้องตามมาแน่
ทำตามหัวใจตัวเองแหละแต่ว่าซีนสุดท้ายเป็นซีนที่ฉันประทับใจมากนะเพราะว่ามันเป็นซีนที่เอาทุกคนกลับมารวมกัน
สวยมาก
นักแสดงแต่ part หนึ่งที่เราไม่คิดว่าจะเจอใน part สองก็กลับมากันหมดเลยอะไรเงี้ยรวมไปถึงครอบครัวของเต๋ที่คิดว่าเขาน่าจะแบบไม่มีคิวมาถ่ายแล้วตั้งแต่แบบตอนมาอยู่กรุงเทพรู้สึกว่าอันนี้ต้องขอบคุณทางนาดาวนะครับถึงแม้ว่าโอเอ๋วกับเต๋จะกลับมาได้คบกันหรือไม่ได้คบกันอ่ะแต่รู้สึกว่าฉากมันเป็นฉากที่อบอุ่น
แต่รู้สึกว่าดูโกฮุนแล้วคือแบบ โกฮุนอบอุ่น
โกฮุนก็ยังเป็นไอดอลอยู่นะแบบตอนที่น้องออกมาบอกว่าชอบผู้ชายก็ยังแบบโคตรแมนและอันนี้ก็แมนอีกแบบ
อืม
สุดจริงไปต่อ
น่ารัก
ไหนเพื่อนบอกว่า
นี่ไง
งานแต่งโกที่อ่ะยังไงโอก็ต้องมาครับ อันนี้ของขวัญนะ
ขอบใจแล้วเป็นไงบ้างเรา
สบายดีครับ
แมนมาก
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะวันก่อนอ่ะยังเป็นเด็กมัธยมวิ่งเล่นกันอยู่เลย มาน่ะนึกถึงโอเอ๋วอยู่เสมอเลยนะ
น่ารัก
เออน่ารัก
แอบมอง
เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะต้องมาลุ้นกัน
อย่าบอกนะ
ที่ได้ดอกไม้จากโนซูมิจังไปนะฮะ
จริงปะเนี่ย
มึงจริงจังไหมวะเนี่ย เรื่องแข่งขันไว้ใจกูกูทุ่ม
ชอบมากแกงเพื่อนเต๋นะ ซื้อหวยมาถูกอย่างนี้นี่ไง
โอ๊ย
อ่ะเนาะอ่ะเนาะ
อึ้งโอ้ยชอบภูเก็ตมากเลยอ่ะ
จริง อยากไปอยู่ที่นั่น
ไปมาแล้วพี่มันดี หรือเปล่า ท่านโนอย่างเท่
ขอโทษที่มาเลทนะ กูก็ลงเครื่องแล้วก็ต่อเรือมา กูเคยขอว่ามึงอย่าหายไปไหนจากชีวิตกูอะแล้วกูจะหายจากชีวิตมึงได้ไง
เยี่ยมใส่ปลอกคอเลยค่ะ
แต่ที่มึงบอกกูว่าไม่มีใครแทนกูได้ กูก็เคยจะบอกมึงนะว่าก็ไม่มีใครแทนมึงได้เหมือนกัน เราไม่ต้องสัญญาว่าเราจะรักกันตลอดไปก็ได้ไม่ต้องคาดหวังว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเพราะกูแค่อยากอยู่กับมึง เราชอบเรามีปัญหาอะไรกันอะ คุยกับกูได้ไหมอะแล้วเราก็ให้แก้กันไปอะ เราจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆอีก แบบนี้ได้ไหมอะ
เย้
ทำแบบเนี้ย มึงขอกูแต่งงานเลยนะ
แต่งครับ
อ้าว ยู คนเมื่อกี้คือรักแรกของของเต๋
จริงเหรอ
ใช่ใช่
เต๋มันก็เปิดตัวแฟนแล้วเนาะไม่รู้ว่าคนแถวนี้อ่ะ
เออ แซะหนึ่ง
อะไรคบกันเหรอ
อยู่เมืองนอกแล้วพี่ใจ
น่าจะทำตามที่ตัวเองไอ้นี่
มึงไม่น่าลงรูปกูในไอจีเลยอ่ะเดี๋ยวก็มีปัญหาหรอก
ก็นี่ไง ปัญหาแรกที่เราต้องแก้
ยอมยอมทิ้งทุกอย่าง
ฮ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูจนจบนะครับ
คือกูดมาก
เย้จบแล้วนะครับกับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part ที่สอง
part ที่สอง
ทั้งหมด ห้า อี พี ที่เราดูกันนะครับ ขอปรบมือให้กับนักแสดงทุกคนเลยนะครับที่แบบอยู่ตั้งแต่ part หนึ่งยัน part สองเนาะทีมงานทุกคนของนาดาวนะครับแล้วก็
ใช่ทีมงานทุกคน คนเขียนบทอะไรก็ตามแต่
คนเขียนบทเพลงอะไรทุกอย่างนะครับ มันดูลงตัวมากเลยมันเป็นซีรีส์ข้ามปีเนาะที่แบบว่า
อืม ดีมากๆดีแบบ
เออเออเออทุกคนดูติดตามนะ จะบอกว่าก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะมี part สองอ่ะมีโอกาสกลับไปได้ดู part หนึ่งอีกรอบนึงภาวนาในใจลึกๆเฉยๆว่าเอ้ยเราจะมีโอกาสได้เห็นปลายทางของแต่ละแต่ตัวละครแต่ละตัวที่อยู่ใน
แต่ละคน
part หนึ่งไหมอะไรเงี้ยโอ้เซอร์ไพรส์สุดก็คือตาล
อืม
puppy love แรกของเต๋คือเรารู้สึกว่าตัวละครเรื่องนี้คนที่แบบไม่ชอบเต๋ส่วนใหญ่อาจจะเป็นความที่เต๋แบบโลเลไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตัวละครรอบตัวเต๋ทั้งหมดเลยอะเต๋โชคดีมากนะเปล่าที่แบบมีเพื่อนมีแฟนมีพ่อมีแม่มีครอบครัวมีครอบครัวเพื่อนครอบครัวแฟนแฟนเก่าเขา support เต๋หมดเลยนะ
อืม ครอบครัวด้วย อืม support ดี
เพื่อนๆบางคนอาจจะมองว่าไม่เห็นด้วยกับการที่เขากลับมาคบกันเลยแล้วก็แล้วแต่แต่ว่าละครมันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเหมือนให้มันจบด้วยความ feel good เพราะนี่ก็เป็น part สุดท้ายของซีรีส์แปลรักฉันแล้วใช่ไหมเออ
อืม ทุกคนอย่าลืมนะฮะระวังตกอยู่ในการคลั่งรัก
เนื้อข้างหลังเราไม่มีสติเนาะหมายถึงว่าเออ
ใช่มันก็จะเห็นแบบว่าเรากับเขาอะก็คืออยู่ฝ่ายเดียวกันไงพี่เขาอะคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา ถูกไหมล่ะสติเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะทุกคน
ใช่
เวลาจะทำอะไรก็แบบคิดเยอะ
เมื่อมันมีการจากลาคนที่ไปอ่ะมันจะไม่สูญเสียแต่คนที่อยู่มันจะสูญเสียใช่ปะ
อืม
เออฉะนั้นอ่ะเรามองว่าอย่าไปมองเรื่องของการที่เราสูญเสียแต่มันยังมีคนที่อยู่ข้างๆเราในเวลาที่เราสูญเสียอยู่นะเช่นอย่างโอเอ๋ว อ่าสูญเสียเตไป โอเอ๋วก็ยังมีเพื่อนอยู่อะไรเงี้ยครับเออฉะนั้นคนรอบข้างเมื่อตอนเราสูญเสียเรามักจะมองไม่เห็นแต่จริงๆมันมี
แต่เขายังมีเพื่อนอยู่ ใช่ ใช่
ตั้งหลายคนที่คอยจะอยู่ข้างเราตลอดอะไรเงี้ยก็ฝากเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบให้ทุกคนได้คิดด้วยนะครับแต่ว่ามันมีปมอยู่อันนึงที่ฉันรู้สึกว่าอยากให้ซีรีส์เคลียร์เรื่องเดียวอะไรก็คือตอนที่โดนให้ลบรูปใน
ใช่ ถูกต้อง
ไอ จี อะครับแล้วอยู่ดีๆแบบเต๋ลงรูปใช่ไหมว่ากลับมาคบกันแล้วอะไรเงี้ยหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อเออโอเคนาดาวอาจจะทิ้งไว้ให้คนดูอะคิดต่อดีกว่าว่ายังไงต่อไปแต่ฉันคิดว่าเต๋อาจจะยอมทิ้งทุกอย่างแต่ว่ามันมีมันมีอีกเรื่องนึงที่เต๋พูดขึ้นมานี่ไงก็เป็นปัญหาแรกที่เราต้องแก้ด้วยกันเออฉะนั้นแบบเต๋คิดดีแล้วแหละว่าว่าลงอย่างว่าครับสังคมไทยถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะเปิดเปิดกว้างแล้วก็ตามอะเรื่องนี้ยังเป็นเรื่อง
อืม
sensitive อยู่นะอยู่ในวงการบันเทิงอะก็อยากให้แบบเพื่อนๆทุกคนอะยอมรับให้ได้เนาะไม่ว่าศิลปินที่เราชอบหรือเราชอบเขาจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาก็มีความเป็นมนุษย์เหมือนกันนะเขาจะเป็นซ้ายหรือเป็นขวาหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับเราควรจะ
ใช่
support เขาที่ผลงานมากกว่าจริง
ใช่ ประสบการณ์ที่แบบผ่านๆมาไม่ว่าอะไรก็ตามแต่มันจะสอนเราเองอ่ะมันจะรับรู้ได้ว่าอันเนี้ยเราควรทำไงเราควรปรับตัวแบบไหนเปิดรับมันไหมหรือว่าอยู่ตรงเนี้ยดีแล้ว
อืม อืม อืม
อื
ดูละครก็ตอนนั้นดูตัวเองด้วยเนาะว่าแบบ
อืมอืมมีจุดไหนบ้างไหมที่แบบเอามาปรับใช้ได้บ้าง
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมก็คือทุกคนอ่ะต่างเจอมรสุมชีวิตในช่วงนี้ทุกคนอ่ะทุกวงการไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็เจอหมดอ่ะแต่ทุกคนลองกลับไปดูนะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง
ใช่ Fighting
แชมป์กระป๋านะครับขอเป็นกำลังใจให้กับ Subscriber ทุกคนที่เจอปัญหาในช่วงนี้ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยกันนะครับเย้
แน่นอน
ก่อนที่จะจากไปวันนี้นะครับก็อย่าลืม
ซับ
support บิวกิ้นกับ พี พี ด้วยนะครับ
และนาดาวแล้วก็เพลงด้วยนะครับอย่าลืมไปฟังกัน
นาดาวด้วยนะ เออ มีเพลงใหม่ออกมาอีกก็
เพลงใหม่ออกมาแล้วสำหรับวันนี้ทุกคน ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Larbpoop ครับ